นี่นม เดี๋ยวสิ เอามานี่เอา เอาจุบจุบดี
แม่กูกินดีๆ
จุบดีๆเอา เอา เอา ตีนยันไว้ เดี๋ยวยันไม่ได้ ลื่นอ้าวตีนยันไว้เออ ค่อยๆกิน อุกอุกอักอักเลยหิวเลย ตูดเป็ด ดูแขนอ้วนปึก หมดแล้วพอ พอ หมดแล้ว